สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal พี่น้อง เกี่ยวแล้วเด้อพี่น้อง ข้าวเบอร์ยี่สิบ นาปัง อำเภอเสนาง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพี่น้อง ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปังอยู่พี่น้อง เบอร์ยี่สิบ ข้าวนาปังเบอร์ยี่สิบนี่เป็นข้าวนาปังพี่น้อง ข้าวเจ้าเนาะครับเนาะ โอ้ เม็ดใหญ่เม็ดงาม รวงงามพี่น้อง ข้าวนาปัง เบอร์ยี่สิบ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยว เบอร์ยี่สิบกับเบอร์เก้าห้าก็กำลังเก็บเกี่ยวพี่น้อง ข้าวงาม เอ่อ ราคาข้าวตอนนี้เนาะครับเนาะ ราคาข้าวตอนนี้ ตกกิโลละ เอ่อ สิบ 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 สิบบาทเจ็ดสตางค์ เพราะว่าไปขายนี่มันได้อยู่ตันละหนึ่งหมื่น หมื่นกับเจ็ดร้อย อ่า หมื่นกับเจ็ดร้อย นะ หมื่นกับเจ็ดร้อยพี่น้องไปขาย ข้าวสดเด้นี่ ราคาข้าวสด ข้าวนาปังเด้พี่น้อง บ่แม่นข้าวนาปีเด้ เออ ข้าวนาปังเบอร์ยี่สิบอ่ะ ตันละหนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ก็ถือว่าราคาสูงเติบอยู่พี่น้อง เพราะว่าซุปีเพิ่นขายนี่ ป้าไปขายนี่ ตก เอ่อ กิโล เอ่อ ตกตันละ เก้า เก้าพันห้า เก้าพัน เก้าพันห้า สูงสุดนี่ เพิ่นที่เพิ่นเคยได้ เต็มที่ก็แปดพันห้า ปีที่ ปีที่ไป ไปขายที่บ่ค่อยดีเท่าใด สองสามปีก่อนนี่ หกพันห้าหนึ่ง ตันละหกพันห้า หกเจ็ดพันนี่ เอ่อ ข้าวนาปังที่ ที่เพิ่นไปขายเนาะครับเนาะ สองสามปีย้อนหลังไป แต่มาปี ปีกายนี่ได้แปดพัน แปดพันห้า แล้วก็เข้า พอเข้าจะเบิดใกล้จะเบิดก็เก้าพันห้า แต่ว่าปีนี้มาขายเปิดราคาอยู่ที่หมื่นกับเจ็ดร้อยเลย อ่า หมื่นกับเจ็ดร้อย ก็ถือว่าได้ราคาสูงเติบอยู่ ได้ราคาดีอยู่เนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้สะท้อนถึงข้าวนาปีเฮา ถ้าข้าวนาปีเฮาตอนนี้เปิดราคาไปแล้วเนาะ ข้าวนาปีนี่ <coughs> ข้าวนาปี ข้าวนาปีที่ อ่า ที่เขาออกไปก็มีกขสิบสาม กขสิบสามได้ตันละหมื่นสี่อยู่เด้พี่น้อง ข้าว ข้าวขายสดอ่ะ ตันละหมื่นสี่อยู่ <coughs> จังหวัดสกลนครที่เพิ่นไปขาย ที่นี่ก็รอเบิ่งข้าวนาปีเฮา ข้าวหอมมะลิ หรือว่าข้าวกับข้าวเจ้าดอนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวก็ราคาสูงเด้อ แล้วข้าวเหนียวอ่ะ <coughs> ข้าวเหนียวนี่เมื่อวานชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ไปขายนี่ โรงสีพ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง อ่า ป้ายโรงสี ตอนนี้ทั่ว ทั่วภาคอีสานนั่นแหละครับ ตันละหมื่นสี่หมื่นห้าหมดข้าวเหนียวอ่ะ ข้าว อันนี้ข้าวเหนียวแห้งเด้อ ความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ข้าวเหนียวแห้ง อ่า ที่ไปขายได้ครับ ถ้าไผมีคิดว่ากะว่าถ้าจะเอาข้าวออกขาย ข้าวเก่าออกขายนี่ก็คิดว่าถ้าหากว่าข้าวมันจะออกรวงก็ประมาณเดือนหน้าเนาะ อีกสองเดือนเนาะ อีกสองเดือนได้เก็บเกี่ยวนี่ เฮาเก็บไว้ เฮาเก็บไว้พอกินก็พอ เก็บไว้ให้พอกินก็พอ ของคนอีสานก็บ่หลายเด้ เออ บ่หลาย แต่ว่าข้าวก็เบิดพอดีล่ะ ทีนี้ เอ่อ เพิ่นเปิดสาง เพิ่นเปิดสางหลวงน่ะ เออ ก็ไปยืมสางมากินบัดนี้ เพราะว่าข้าวพ่อใหญ่กานต์ปีกายข้าวเหนียวได้น้อยครับ บ่ได้บ่หลาย ได้บ่หลาย แต่ปีนี้เนี่ยได้หลาย ใครต้องการข้าวปลูกก็บอกเด้อพี่น้อง ข้าวปลูก กขหก แล้วก็ข้าวหอมมะลิร้อยห้าพี่น้อง แตกเม็ดเต็มรวง เดี๋ยวจะถ่ายตอนถ้ามันออกรวงแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ กขสิบห้า มีสามพัน มีสามสายพันธุ์ มี กขสิบห้า แล้วก็ข้าวหอมมะลิร้อยห้า แล้วก็ข้าว กขสิบ เอ่อ กขหก พี่น้อง มีสามสายพันธุ์เนาะครับเนาะ อ่า ใครสนใจข้าวปลูกก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้อง ใครสนใจข้าวปลูกครับ อ่า แลกเบอร์โทรกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยติดต่อกันตอนข้าวมันออกเนาะครับเนาะ สำหรับราคาข้าวปีนี้พ่อใหญ่กานต์การันตีได้เลย บ่ว่าข้าวขายสดหรือขายแห้ง แพงแน่นอนพี่น้อง ได้ราคาแน่นอน ราคาสูง อย่างน้อยก็ราคาสูงกว่าปีกายล่ะ เออ อย่างน้อย ราคาสูงกว่าปีกายแน่นอน การันตีได้เลย เพราะว่า ณ ปัจจุบันนี้ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ความต้องการของข้าว ความต้องการของการตลาด คนต้องการหลายพี่น้อง ความต้องการมันหลาย ราคาข้าวก็เลยแพงขึ้น แต่ว่ายามพุ้นล่ะ ยามข้าวหอมมะลิร้อยห้า ถ้ามันออกมาหลายๆนี่ บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าทาง ทางการ ทางข้าวมันจะล้นตลาดบ่ ถ้ามันล้นตลาดมื้อใดนั่นล่ะ อันนั้นล่ะ ราคาลงทันทีพี่น้อง ถ้ามันเข้า ถ้าราคาข้าว ถ้า ถ้าข้าวมันออกมาล้นตลาดน่ะ อ่า มันจะราคาถูกแน่นอนแบบนั้นเนาะครับเนาะ ทีนี้มาอัปเดตในส่วนของการติดตามเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท บ่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน ที่ท่านปราโมทย์เจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาไทยเนาะครับเนาะ ได้ติดตามแล้วก็ประชุมปรึกษาหารือเนาะครับเนาะ อ่า สามสมาคมชาวนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาพี่น้อง อ่า ตอนนี้ท่านปราโมทย์กำลังจะนำเข้าสู่นบขพี่น้อง คณะกรรมการบริหารจัดการข้าวเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะ อ เสนอแนวทางไปยังรัฐบาล ให้อนุมัติเนาะครับเนาะ ที่นี่ก็มารอเบิ่งติดตามต่อไปพี่น้องว่าเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนแล้วมันไปถึงไหนแล้ว อ่ารัฐบาลพอเห็นแล้วจะอนุมัติบ่ ที่จริงมานี่พี่น้อง โครงการดีๆแบบนี้นี่รัฐบาลชุดไหนเขาก็อยากอนุมัติเบิดนั่นแหละก็อยากจะช่วยเหลือชาวนาเบิดนั่นแหละมันติดอยู่ที่ว่าเงินทุนบ่มีนี่พี่น้อง ถ้าหากว่าอนุมัติปุ๊บเงินบ่มีเงินบ่พอมันก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินต่างประเทศมาให้อีกบัดนี้ ก็ว่ากันไปหั่นล่ะพี่น้องพี่น้องเนาะ แต่ว่าจังไดก็ตาม พ่อใหญ่กานต์ก็จะพยายามอัปเดตอัปเดตข้อมูลแหล่งที่มาที่ไปนะครับเนาะให้มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจน และก็จะพยายามติดตาม เงินตัวนี้นะครับเนาะมาให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮา ว่าได้หรือบ่ได้อันที่จริงแล้วชัดเจนเนาะครับเนาะ ก็รอเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องใจเย็นๆจักหน่อยนึงรอเบิ่งซะก่อน รอให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนาะครับเนาะ ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เฮ็ดงานซะก่อนก็รอเบิ่งซะก่อน ให้โอกาสแล้วก็ให้เวลา ให้กับรัฐบาลเพิ่นทำงานซะก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ให้โอให้เวลาในส่วนของนายกสมาคมชาวนาไทยเฮานี่ ติดตามซะก่อนพี่น้องติดตามซะก่อนอ่าปล่อยเพิ่นแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์จะเป็นกระบอกเสียงในส่วนของการกระตุ้น การกระตุ้น ให้ อ่าโครงการตัวนี้หรือว่าเรื่องตัวนี้ นำสู่เข้าที่ประชุมนบขแล้วก็นำสู่เข้า วาระการประชุมในส่วนของรัฐบาลจนได้หั่นล่ะเนาะครับเนาะติดตามไปเรื่อยๆถ้าบ่มีไผกระตุ้นเด้อบ่มีไผกระตุ้นบ่มีกระบอกเสียงชาวนากระตุ้นมันก็ น้อยเสียซ้ำดอก เอาก็ว่าไปพี่น้องนะครับเนาะเงินไร่ละหนึ่งพันบาท ได้ต่อครัวเรือนก็ ติดตาม ติดตาม เนาะ ตามเบิ่ง รอเบิ่งซะก่อนรอเบิ่งซะก่อน สรุปแล้วพ่อใหญ่กานต์นำเสนอไปหนึ่งเรื่องของราคาข้าวเนาะครับเนาะข้าวนาปังตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวแล้วเบอร์ยี่สิบได้ตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท ราคาข้าวก็จะขยับไป ข้างหน้าอยู่พี่น้องจะขึ้นมาอยู่ เรื่องที่สองก็เรื่องการติดตามราคาข้าวเนาะครับเนาะ ติดตามราคาข้าวข้าวนาปีกำลังสิออกแต่ว่าคาดการณ์ว่า ข้าวนาปีปีนี้ราคามันจะสูง <coughs> ราคาจะแพงกว่าปีกายพี่น้อง เรื่องที่สามก็คือเรื่องการติดตามไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนตอนนี้ท่านนายกสมาคมชาวนา ท่านปราโมทเจริญศิลป์กำลังนำเข้าสู่ กำลังนำเข้าสู่ อ่า นบข เนาะครับเนาะ กำลังนำเข้าสู่ นบข เพื่อที่จะรอ ตอนนี้ท่านกำลังนัดหมายรอในส่วนของตัวนี้นำ อ่า รอไอ้การประชุมในส่วนของการปรึกษาหารือ ยื่นเรื่องยื่นเอกสารไปหาท่านสองรัฐมนตรีสองกระทรวงเนาะครับเนาะ อ่า กระทรวงพาณิชย์และก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หั่นล่ะพี่น้อง อ่า ก็ให้เกษตรกรชาวนาไทยเฮาใจเย็นๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใจเย็นๆจักหน่อย อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ